เอาว่ารักษาเรียบร้อยแล้วละอยู่สมอยู่ทางอีสาน มันมีพรบคุ้มครองดูแลหมดเหมือนกับลำไย เดือดร้อนครับผมเยียวยาครับยาที่เป็นที่มือ เขาอยากหันละ เขาอยากหันแล้วเขาต้องมีพรบตอนนี้ก็ทางหัวหน้าพรรคเข้ามาแล้วทางสมศักดิ์เข้ามาแล้วก็โยนไปให้พี่โอปอเชิญครับผม
ขอบพระคุณครับพี่น้องครับขอเสียงปรบมือให้กำลังใจครับดังๆครับพี่น้องครับ นี่แหละครับเวทีของพรรคเพื่อไทยที่จังหวัดลำพูนนะเดินทางมาเชียร์ที่ลำพูนครับเดินทางมากว่า4 ชั่วโมงครับเพื่อมาให้กำลังใจครับ เพื่อ เป็นการ ให้เห็นภาพชัดเจนผมขออนุญาตถ่ายภาพก่อนเลยดีไหมฮะผมขออนุญาตมาบ้านพี่ครับคราวหน้าเลือกตั้งใกล้จะถึงที่เลือกพรรคเพื่อไทยเลือก
จะ พูดเมืองไม่ถอบนะครับเพราะว่าอยู่กรุงเทพนานไปหน่อยนะครับช่วงนี้อยู่กรุงเทพเมินล่ำเนาะนะครับแล้วก็ อู้ยองมาได้เลยนะครับบอกไว้ก่อนนะครับพอฟังได้นะครับแต่ว่าอู้มาได้นะครับอู้มาจ้างนะครับแต่เรียนกับพี่น้องว่าวันนี้ พรรคเพื่อไทยมาเยี่ยมเยียนกับพี่น้องอสมนะครับในอำเภอเมืองของจังหวัดลำพูนกับบ้านที่มันก็ครับ นะครับบ้านที่กับอำเภอเมืองนะครับ
ที่แสนเนี่ยจ่ายหมื่นจบ เอาโฉนดคืนมาซะเอาที่ดินคืนมาซะ มันจะได้ไปเป็นสมบัติ ส่งต่อฮื้อลูกฮื้อหลาน ดีกว่าส่งมอบหนี้สินให้ลูกให้หลานต่อไป คนเฒ่าดีเหลือนั่นก่อน กึดง่ายๆคนเฒ่า เป็นหนี้เนี่ย ส่วนมากเป็นหนี้ธกสทั้งนั้นนะครับนั่งเนี่ย ผมนี่ประธานธกสเก่า บัดเดี๋ยวลูกหนี้ธกสเนี่ยนะครับ อายุเฉลี่ยอยู่ที่59ครับ <laughs> อายุเท่าขนาดละอายุเฉลี่ย59แล้วถามว่าไอ้คนบางคนเนี่ย70ป่ายเนี่ยถามแต่นะครับเป็นหนี้ธกสเนี่ยยังเงี้ยส่วนอยู่ก็ บางคนก็จำเป็นนะแต่ส่วนหนึ่งไม่ไหวแล้ว ส่วนหนึ่งบ่ไหวแล้วครับบ่ได้ลงสวนลงนาละ แต่ยังเป็นหนี้อยู่ยังปลดไม่หมดอ่ะ วันนี้เนี่ยถ้าคนอายุสูงอายุอย่างนั้นนะครับ เราจะสร้างกลไกบอกว่ายกหนี้กันเลย ปลดศูนย์ เพื่อที่ท่านจะได้กลับไปใช้ชีวิตอย่างปกติมีเงินในการไปประกอบอาชีพในเงินในการไปกินไปอยู่แทนที่จะเป็นเงินที่จะต้องมาคอย ใช้หนี้ใช้สินต่อไปเรื่อยๆอันนี้เป็นตัวอย่างเบาๆเราต้องการแก้ไขปัญหาหนี้สินให้กับประชาชนทุกคน ในเรื่องรายได้ อย่างเดียวกันครับ เรามีนโยบายในกรณีที่ท่านเป็นคนที่เงินรายได้ไม่ถึงเกณฑ์นะครับ ไม่ถึงเกณฑ์ก็คือไอ้เส้นความยากจนเนี่ย ปีหนึ่ง 5-6 หมื่นเนี่ย ถ้ามาถึงเนี่ยนะครับสุดท้ายรัฐบาลของเพื่อไทย เราจะเติมเงินให้กับท่านเพียงพอที่ท่านจะอยู่ได้ ระบบสวัสดิการตอนนี้มันพังไปหมดแล้วครับในช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมา เพราะอะไรครับ ผมบอกความจริงให้นะ พอไปเป็นรัฐบาลคราวนี้เจอเข้าไปเนี่ย สวัสดิการทั้งประเทศทุกรูปแบบเนี่ยมีซาวกว่า ประเภทครับ ตึงพิการ อายุหนักเนาะ บางคนป่วยเป็นโรคนู้นโรคนี้ บางคนเป็นคนตุ๊กคนจน มีสวัสดิการอยู่20กว่าประเภท เชื่อหรือเปล่าว่ามีคนบางคนเนี่ย ได้เกือบทุกประเภทเข้าเกณฑ์ทุกประเภท คนที่ได้มากที่สุดเนี่ยสวัสดิการเนี่ยได้เงิน 20,000 กว่าบาทต่อเดือนครับ นักล่ำก็ครับ ในขณะที่คนที่ควรได้อีกจำนวนหนึ่งไม่สามารถเข้าถึงสวัสดิการได้ วันนี้สิ่งที่เราจะทำคือเราจะมาปรับโครงสร้างระบบสวัสดิการรัฐทั้งหมด เพื่อที่จะยืนยันกับพวกเราในฐานะประชาชนคนไทยทุกคนว่า ไม่ว่าท่านเป็นคนไทยเนี่ยท่านจะล้มกี่ครั้งก็ตาม รัฐบาลของเพื่อไทยจะโอบอุ้มให้ท่านยืนขึ้นมาได้แข็งแรงครั้งหนึ่ง จะต้องไม่มีคนไทยที่เป็นคนจนอีกต่อไปใช้คำว่าคนไทยไร้จน เราจะทำให้ได้ในการที่จะทำนโยบายที่มันสามารถแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องทุกคน พี่น้องครับ วันนี้การขับเคลื่อนในเรื่องการเมือง เป็นสิ่งสำคัญนะครับ พวกผมต้องการทุกมือพวกผมต้องการทุกคะแนน ในการที่จะเข้าไปทำงานในฐานะรัฐบาล ไม่มีพรรคไหนอีกแล้วครับที่มีประสบการณ์ทำงานเท่ากับพรรคเพื่อไทย ไม่มีพรรคไหน
โดยการนำของท่านหัวหน้าพรรค ท่าน จุลพันธ์อมรวิวัฒน์ได้นำทีม มาพบปะกับพี่น้องประชาชน สิ่งหนึ่งอยากขอบคุณพี่น้องอสม.และพี่น้อง ชาวจังหวัดลำพูนที่ให้การสนับสนุน และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในเขตที่หนึ่งนี้ พรรคเพื่อไทยก็จะส่งคุณชัยณรงค์ ผู้พิสิทธิ์ ให้มาสมัครรับเลือกตั้งให้เป็นผู้แทนราษฎร ของจังหวัดลำพูนในนามพรรคเพื่อไทย และในเขต
ผมก็เลยคิดว่าอย่ากันนั้นเลย เมื่อ เราทำงาน ที่มีชื่อเสียงมากเลยในอดีตในเรื่องของการแก้ปัญหาโควิด พี่น้องอสม.ช่วยกันแก้ปัญหาได้อย่างรวดเร็วในอดีตที่ผ่านมานะครับเรื่องของโควิด
และอื่นๆนะพวกธุรกรรมต่างๆเรามีนโยบายที่ชัดเจนและปีนี้ก็มีนโยบายที่ชัดเจนในเรื่องของการเกษตร
ใครเป็นอสมส่งเสียงเฮมาดังๆครับพี่น้องครับ ใครยังไม่เป็นแต่เกือบจะเป็นอสมส่งเสียงครับพี่น้องครับ ใครมั่นใจกล้าเมื่อไรส่งเสียงเฮดังๆนี่ครับพี่น้องครับปรบมือให้กำลังใจ ชัยณรงค์ ภู่พิสิฐดังๆครับพี่น้องครับ รังสรรค์มณีรัตน์เสียงมากองเชียร์
การเมืองที่พยายามแก้ปัญหาของประเทศ มีนโยบายที่ชัดเจน แต่ก็ถูก ขัดแข้งขัดขาโดยตลอดเห็นไหมครับท่านอดีตผู้นำของเรา ท่านนายกทักษิณตอนนี้ต้องอยู่ใน
เราจะแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจให้พี่น้องทุกคน เราจะปลดหนี้ให้ท่านให้ได้ เราจะสร้างหลักประกัน ทางด้านสวัสดิการและรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน ให้โอกาสพวกเรานะครับ เราจะเดินหน้า สู่ชัยชนะในการเลือกตั้งพร้อมกันครับขอบพระคุณครับ
ลำพูนใครในการเพื่อไทยเสียงมาดังๆใครอยู่เขตหนึ่งส่งเสียงเฮดังๆใครอยู่เขตสองส่งเสียงรายงานตัวดังๆเอาทำไปเขตหนึ่งเขตสองหนึ่งนะ ของท่านชัยณรงค์นะ
ขอบคุณนะครับ
ต่อไปของท่านรังสรรค์มณีรัตน์เขตสองลำพูนเสียงมายังเป็นคนคนเดียวกันอยู่ครับผม เจอท่านรังสรรค์ได้ขอบคุณพี่น้องเรารวมถึง ในฐานะผมทำงานในสภาเนี่ยต้องเรียนเลยนะ ว่าท่านรังสรรค์มณีรัตน์เนี่ยตื่นก่อนนอนทีหลังครับไปถึงสภาเป็นคนแรกและกลับเป็นคนสุดท้าย ถ้ามีรางวัลสสขยันที่สุดผมว่ารังสรรค์มณีรัตน์ได้แน่นอน และเมื่อเขตสองเป็นเช่นนี้สสเขตหนึ่งก็จะเป็นแบบนี้แล้วกันก็ต้องขยันเช่นกันให้ท่านรังสรรค์ได้พบปะพี่น้องครับปรบมือพร้อมเสียงเฮดังๆครับให้กับรังสรรค์มณีรัตน์ครับเชิญครับ
ครับ พี่น้องอสมทุกคนนะครับ หนึ่งเป็นภาคอสม สองเป็นกสมัครนอมาทาแล้วก็ส่งไปถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ขอให้ทบทวนแล้วก็พิจารณาโครงการนี้ให้ใหม่ เพราะเขาหันแล้วว่าวันนี้พี่น้องของเขาเนี่ยต้องการเยียวยามากกว่าจะปรับปรุงพันธุ์ปรับปรุงนะครับ
อยากกลับบ้านหรือยังครับ ครบถ้วนเลยครับทีนี้ครับผม ก็กราบขอบพระคุณพี่น้องนะครับวันนี้อย่างที่ผมกราบเรียนครับเวทีที่ลำพูนเนี่ยนับหนึ่งเป็นเวทีแรกของประเทศนะพรุ่งนี้ท่านหัวหน้าพรรคเพื่อไทย